สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี FC เอกวาลด้านฮาด้วยนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ ก็วันนี้นะฮะไม่ทำตัวให้เป็น คือมนุษย์อ่ะมันมีความต้องการ แต่มนุษย์อย่าทำเกินขีดจำกัด นะฮะ อย่าทำตัวให้เป็นหุ่นยนต์ คือคุณต้องการ ผมก็ต้องการ ผมนี่แหละต้องการมากเลย <laughs> แต่ผมก็มี limit นะฮะ คือเราเป็นมนุษย์เราต้องรู้จักที่ ประมาณตน พอเพียง อยู่ในกรอบที่มันพอดิบพอดี ไม่โลภมาก ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ฟุ่มเฟือยนะ ไม่ฟุ้งซ่านนะฮะ เขาบอก 50,000 คน เอ้ยไม่ใช่ เขาบอกเพื่อน 5,000 คนจะผ่านกฎ คุณก็ไปเล่นรับเพื่อน เพิ่มเพื่อน นะ วันละ 50 คน คือ limit ที่ดีที่สุดอ่ะ 5 คนถึง 10 คน นะ ไม่เกิน 10 คือเวลารับเพื่อนอ่ะ ก็ทักทายเขาบ้าง อย่าทำตัวเป็นหุ่นยนต์ เข้าไปดูโปรไฟล์เขา เหมือนคุณไปเล่นบ้านคนอื่นอ่ะ เอาง่ายๆ คือมองตัวเองให้เป็นมนุษย์ เหมือนไปเที่ยวบ้านเขาอย่างเงี้ย ไปเปิดไอ้อะไรนะ ไปเปิดรูปเขาดู นะ เขามีเซนชีฟ มีรูป มีสมัยตอนเรียน มีอะไรอย่างเงี้ย นึกออกนะฮะ คือก็ไปเปิดรูปเขาดู นะฮะ ไปเล่นบ้านเขาก็ไปดูต้นไม้ ไปดูใบหญ้า ไปดูเขาปลูกอะไร ขอหอมแบ่งเขา ขอตะไคร้เขาไปปลูกอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกัน เฟซบุ๊ค ก็เหมือนกัน เฟซบุ๊ค ก็คือไปเที่ยวบ้านเขาก่อน นะ พฤติกรรมเราด้วยนะ ไปเที่ยวบ้านเขา ไปเห็นบ้านเขา ไปดูคลิปเขา ไปดูรูปเขา โอ้ย ผู้งามแท้เนาะ หน้าตาดีแท้ละเธอ มีสามียังคะ <laughs> มีผู้บ่าวยังคะ มีผู้บ่าวยัง อีหยัง คือเขาก็ต้องถามไถ่กันเล่นๆก่อน ก่อนที่ฮับหมู่น่ะค่ะ คือก่อนจะรับเพื่อนน่ะ ก็ถามไถ่กันเล่นกันอะไรกันอย่างเงี้ย ทำความรู้จักตีสนิทกันก่อน นะ ไม่ใช่แบบบื้อๆ รับเพื่อน รับเพื่อน ขอเป็นเพื่อน รับเพื่อน ขอเป็นเพื่อน รับเพื่อน คือมันเป็นหุ่นยนต์น่ะ คือเดี๋ยวนี้มันมีบอทนะ บอทเดินได้ด้วย คือมันมี คือเขาเขียนโปรแกรมอะ เขียนคอมพิวเตอร์ เขียน source code เพื่อไปบังคับคอมพิวเตอร์ ให้มาทำภารกิจ สมมุติเขาสมัคร user ไว้ 1,000 user เขาก็เอาบอท เอาหุ่นยนต์เนี่ย เขียนคอมเมนต์ คือคอมเมนต์มันจะซ้ำนะ คือความเป็นหุ่นยนต์น่ะ มันจะไม่มีจินตนาการที่มันแยกย่อยไปอีก นึกออกไหม หมายถึง คือเลข1ถึงเลข10อะ seven segment อะ ไม่ใช่เลข1ถึงเลข10สิ เลข1ถึง8 <laughs> seven segment คือมันมีคณิตศาสตร์เท่านั้น มันไม่มีคณิตศาสตร์นอกเหนือจากนั้น คือมนุษย์มันจินตนาการสูง โอ้โห ขาว โอ้โหสวย โอ้โหมหัศจรรย์พันลึกสุดยอด <laughs> คือคอมพิวเตอร์เนี่ยบอทเนี่ยมันจะเขียนได้สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ แต่มนุษย์มันจะเขียนว่าสวัสดีครับโอ้โหคลิปคุณมหัศจรรย์พันลึก มันมหัศจรรย์อ่ะมอไม่มอรอหันกลันยอ แล้วก็พันด้วยนะ พันก็ไม่ใช่ใช้คำว่าพอพัน ไม่เห็นอากาศนอนหนูนะ ใช้นอนหนึ่งแล้วก็เลข0 3ตัว พันลึก คือจินตนาการมนุษย์อ่ะมันพิมพ์ได้มันหลากหลาย นะฮะแต่บอทอ่ะ บอทมันทำได้แค่สวัสดีครับสวัสดีค่ะคือมันเขียน source code มาเท่านั้นคุณอย่าทำตัวเป็นบอท คือ Facebook อ่ะเขาก็รู้ว่าใครเป็นบอท ใครเป็นมนุษย์ เขาก็ยอมทุกอย่างอ่ะยอมบอทยอม AI ภาพนี้วาดด้วย AI ภาพนี้สร้างด้วย AI วิดีโอนี้สร้างด้วย AI นะฮะ คือเขายอมทุกอย่างเพื่อให้เกิดความหลากหลาย นะแต่ถ้าบอทที่มันเป็นแสน user เขาก็ไม่ยอม คือบอทบางอย่างอ่ะมันมีคุณภาพอ่ะ เล่นด้วยคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะไปทำร้ายบอททำไมอ่ะ นะ คือสมัยนั้นผมเคยนะเคยตั้งชื่อผมนี่แหละ คือวันมีไอเดียพิเศษอยากตั้งชื่อร้านค้า ร้านโคตรถูกอะไรอย่างเงี้ย ร้านโคตรถูก ผมตั้งไม่ได้อะ คือเขาล็อกคำไว้แล้ว ว่าคำว่ารอเรือ ไม่โทรสระอานอหนูเนี่ยร้านเขาห้ามนอกจากคุณไปเปิดแฟนเพจ หรือว่าคุณไปโปรโมทก็คือเสียตังค์กับ Facebook เดือนละ50เดือนละ500เขาถึงจะยอม นั่นคือ Facebook มีรายได้ Facebook เป็นบริษัทต้องหาเงินเข้าบริษัท ต้องไปหล่อเลี้ยง AI ด้วยไฟฟ้าต้องไปหล่อเลี้ยงพนักงาน Facebook ประเทศไทย เขามีรายจ่าย นะ เราก็ไปยิง ad กับเขา ไอ้คำว่ายิง ad ยิง ad นี่แหละ ก็คือเขาเสรีภาพ มันเป็นคอมพิวเตอร์ใช้กับคอมพิวเตอร์ มันก็ต้องใช้วิธียิง ad ใครจะมานั่ง ยิง spot โฆษณาทีละอัน เอ้ย spot ไอ้อะไรอะ ยูนิลิเวอร์ spot คาโอ spot ไอ้อะไรนะ ไลออน spot PNG คือมันนั่งยิง spot อะมันไม่ใช่ มันต้องยิง ad <laughs> มันยุคไหนแล้ว มันก็มีเล็ดลอดได้บ้าง ที่มันเป็นไอ้การพนันเป็นไอ้ ล่อลวงอะไรคือมันเป็นเสรีภาพ <laughs> มันเป็นประชาธิปไตย <laughs> นะฮะ ก็มันเป็นเสรีภาพอ่ะ คุณไปหลงเขาเองเขายิง ad มา แล้วเขาไม่ได้ยิง ad โป๊เปลือยเขาไม่ได้ยิงหนังโป๊ AV ให้คุณดู ถ้าหนังโป๊มันมีซอฟต์แวร์ เขายิง ad อ่ะเขามี เงิน คือเงินเนี่ยมันคือมหาอำนาจ คือข้อตกลง คือข้อแลกเปลี่ยนคุณได้เงิน ไปคุณก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนคุณซื้อที่ดินคุณก็ต้องมีเงิน คุณไปอำที่ดินเขาไม่ได้คุณไปปรปักษ์ไม่ได้คุณเสียเงิน คุณซื้อมาถูกต้องตามกฎหมาย เงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย <laughs> เขาก็ยิง ad มาเขาจะล่อลวงอะไรคุณเขาจะขายคอร์สสอนคอร์สอะไร คือมันเป็นเสรีภาพอ่ะ มันจะให้ทำอะไรยิง spot โฆษณามันไม่ใช่ยุคทีวีอนาล็อกนะฮะ คือมันเป็นเสรีภาพอ่ะ แล้ววันนั้นผมก็ตั้งอะไรนะตั้งร้านโชว์เหอเอ้ยไม่ใช่ตั้งร้านโคตรถูกไม่ได้ คือร้านโคตรถูกอ่ะรออานอรานไม่โทรร้านเขาเขียน source code บังคับไว้เลย ห้ามตั้งร้านแล้วอะไรนะตั้งร้านไอ้ตั้งชื่อนี้แล้วห้ามเปลี่ยนภายใน60วันเขาจะไปวิเคราะห์ว่ามันไม่ได้ คุณไปตั้งอะไรชื่อมันสัปดนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาให้พนักงาน Facebook ประเทศไทยได้ดูด้วย นะฮะไม่ใช่ว่าไอ้ source code เขาเขียนไว้แล้วคุณไปแกล้งเขาได้ ยกเว้นคุณจะไปเปลี่ยนเป็นลอลิง ร้าน พันล้านอะไรอย่างเงี้ย100 ล้าน คือร้านลอลิงอ่ะได้ร้านโคตรถูกอะไรอย่างเงี้ยได้ร้านลอลิงนะ ไอ้นั่นคือมันกรรม <laughs> ไอ้นั่นคือกรรมวิธีของมนุษย์ <laughs> คือร้านรอเรือน่ะเขาห้ามคุณก็ไปเปลี่ยนเป็นร้านลอลิงได้ แต่ทางที่ดีก็ไปยิงแอดกับ Facebook หน่อย Facebook เขาก็อยากมีรายได้ คุณจะเล่นแบบเอาเปรียบ Facebook เหมือนคุณเข้าห้องน้ำไอ้อะไรนะ ห้องน้ำปั๊มน้ำมันน่ะ ไอ้เด็กปั๊มพี่เข้าซอยนี้เข้าซองนี้เข้าพิษนี้ โอ้โหเด็กปั๊มอุตส่าห์โบกเปล่า มาเยี่ยว <laughs> มาฉี่โอ้ยใช้คำสุภาพหน่อยมาฉี่มาชิงช่องมายิงกระต่าย <laughs> เขาบอกให้ยิงมุกเยอะๆ <laughs> อย่าใช้คำสุภาพมากเกิน ประมาณนั้น ก็คือเข้าปั๊มเขาอะก็ซื้อน้ำมันเขาหน่อย ให้ระบบบริหารจัดการให้เงินเขา มีรายได้มีค่าเหยียบแผ่นดินเขาหน่อย <laughs> เขาจะเอาไอ้ปัสสาวะคุณไปขายเหรอ <laughs> นะฮะประมาณนั้น คือทำตัวให้เป็นมนุษย์นะรับเพื่อน ขอติดตามแลกติดตามอ่ะเขายอมหมดแหละแต่เข้าบ้านคนน่ะไปเล่นกับคนก่อน แล้วอย่ารับเยอะ5 คน 10 คนเต็มที่10 คนอะ แล้วก็หยุดไปอีกสัก12 ชั่วโมงหยุดไปสัก24 ชั่วโมง1 วัน แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาพิมพ์ใหม่ค่อยมาเล่นบ้านเขาใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือคุณเล่นทีเดียวรวดเดียวจบอ่ะโอ้โห ผิดกฎครับ โดนล็อกบัญชีโดนไอ้ปิดกั้นการใช้งานอะไรแล้วก็ไปโทษ Facebook มันไม่โทษได้ไง <laughs> คุณทำตัวเป็นบอท ทำตัวเป็นหุ่นยนต์นะฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะ ขำๆฮาๆฟังเพลินๆวันนี้เอกวาลสวัสดีครับ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยอย่าลืมกดแชร์